เร็วเวลาดีมากเลยเร็ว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 อย่าช้าอย่าช้า3007ยิ้มเข้าเส้นครับ โอ้โห ได้ถ้วยป่ะครับ โอ้ได้อีกแล้ว ตอนนี้นะครับกรรมการก็ยังถือว่าเราเช็คกันอย่างสบายๆนะครับ เมื่อกี้มีการวอลขึ้นมาแล้วกำลังซัดกันมาน่าจะกลุ่ม10 กว่าคน หลังไล่หลังไล่เร็วหลังไล่แล้วเร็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 ว โอ้พี่40ครับ4017เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเปิดอกเปิดอกเปิดอกได้ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่เหนื่อยไม่ร้อนไม่เหนื่อยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยสังเกตหมวกสังเกตหมวกหมวกใครโว้ย006เข้าไปแล้วครับ จากชลบุรีครับ รู้ได้ไงเพราะพี่ก็ยืมหมวกผม เดี๋ยวค่าเช่าด้วย มาอีกหนึ่งรุ่นครับ ทำเวลาครับทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยโอ้โหใส่จับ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 5009เข้ามาแล้วครับวิหารแดงไปครับ5026ครับผมโคกสำโรงลพบุรีจัดไปคนชานเมืองป่าจีนคนชานเมืองป่าจีนไม่ใช่ป่าจีนนี่วะคนชานเมืองประธานสอนรักเข้าไปแล้วครับ จากคนชานเมืองจ้ำมาแล้วจ้ำมาแล้วจ้ำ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  จ้ำถ้ารุ่นเดียวกัน โอ้โห0401ครับรุ่น50
เบอร์หน้าอะไรไม่รู้มองไม่เห็น
สับกันใหญ่เลยปรากฏว่าคนละรุ่น
เบอร์หน้าอะไรไม่รู้อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสือหมอบเสือหมอบออกขวาไปเลยครับ ครับอีกหนึ่งรุ่นครับอีกหนึ่งรุ่น สงสัยเดี๋ยวผมจับพี่รับถ้วยเลย5 รอบเลยเนี่ย
เบอร์อะไรไม่รู้
มาแล้วครับ30ครับ01เข้าไปแล้วครับยินดีด้วยครับนักแข่งนะครับที่เข้าสู่เส้นชัยแล้วนะครับ